สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แฉไม่หยุดเพจแตงโมนิดา ปล่อยคลิปเสียง ล่าสุดให้ชาวเน็ตจับผิดอีกแล้ว ออกมาโพสต์อย่างต่อเนื่องครับสำหรับเพจ Facebook Happy Melon Official ที่ปล่อยโจทย์ให้หลายคนแก้ปริศนา มองภาพตามกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในคืนวันที่เกิดเหตุที่ดาราสาวนั้นเสียชีวิต และล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน65ที่ผ่านมานั้น ได้มีการปล่อยคลิปเสียงและเขียนแคปชั่นว่า ช่วยบอกให้หน่อยว่าเสียงสองคนที่คุยกัน เสียงเป็นใครและเขาคุยอะไรกัน ซึ่งเป็นบทสนทนาของคนบนเรือ ซึ่งในคลิปนั้นไม่ได้ปรากฏว่าคนบนเรือนั้นมีลักษณะเป็นแบบไหน และใช่เรือเดียวกันกับที่เป็นข่าวในคดีของแตงโมหรือไม่ แต่ได้มีการสนทนาด้วยกัน โดยมีข้อความจับใจความได้ว่าปริศนาหนึ่งอะไรนะ ปริศนาสองติดเมียอยู่นี่ ปริศนาหนึ่งใช่ ปริศนาสองเออ ซึ่งติดแบบ ติดแบบ ปริศนาหนึ่งติดเมีย โดยจากคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่มาตั้งคำถาม โดยชี้ว่า ประโยคที่ฟังไม่ชัดว่าออกเสียงว่าอย่างไร และเชื่อมโยงอักษรย่อกันเพียบเลยว่าเป็นใคร โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้น ก็ยังไม่ได้ถูกเผยฉากออกมาว่าผู้โพสต์นั้นเป็นเสียงของใคร หรือกล่าวถึงประเด็นอะไรกันแน่ ขอขอบคุณข่าวจาก Nation TV ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ